สบายดี สบายดีสบายดีสบายดี น้องนภัสแล้วก็น้องลอออนโรดเด้อเนาะสวัสดีครับพี่เป็ดแล้วก็พี่พัดสวัสดีครับเนาะได้ยินเสียงบ่เนาะเสียงชัดเจนบ่เป็นซื้อบ้านแล้วบ่ว่าซั่นเนี่ย <laughs> เอ้ยเนาะเปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนก็มีหลายชื่ออยู่นะเนาะเปลี่ยนลองเบิ่งดูเป็นจั่งใดโอเคบ่ P.Pett Saolao <laughs> เป็นจั่งใดน้องเลาะม่วนอยู่หวะไอ้ลิงโทนคนบ้านนาชาแนลก็ว่าสบายดีสาวเป็ดคนสวยว่าซั่นโดยโดยโดยสบายดีอ้ายเปลี่ยนเอางามยามดีว่าซั่นนี่แม่นแม่นแม่นก็อยากเปลี่ยนเอางามยามดีอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าแบตนี่สิได้ส่ำใดเด้อพี่น้อง <laughs> แบตเตอรี่เนาะสุดแต่ใจจะค่อยคว้ากับอ้ายลิงให้หัวใจบวกๆเนาะเกี่ยวข้าวแล้วละตี้เป็ดว่าซั่นจากอ้ายลิงโทนเนาะโดยน้องเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะสำเร็จแล้วเอาข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าพี่มูนชาแนลสวัสดีครับว่าซั่นเด้สวัสดีค่ะพี่พี่มูนถูกบ่เป็นอ่านถูกบ่สาวพัดคนสวยสบายดีว่าซั่นเด้พี่มูนก็บรรยากาศแบบนี้เนาะชอบบรรยากาศแบบนี้ว่าซั่นเด้โดยโดยโดยผู้ดีว่าสิเอาหมักหุ่งมาตำกินอยู่นี่น่ะเนาะก็เลยไลฟ์สดก่อนนะซั่นดอก <laughs> ขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจเป็ดเด้อเนาะขอบคุณหลายๆมักอยู่บ่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศดีเด้พี่น้อง อากาศดีอีหลีอากาศแบบลมเย็นๆเนาะพัดลมเย็นๆมาเนาะพี่มูลไหว้ค่ะเนาะจากอ่าอ่าสุดแต่ใจจะค่อยคว้าเนาะใส่อยู่บ่อนใดเนาะประแจนี่นะข้าพเจ้าใส่บ่เป็นเนาะอยู่นำมือถือบ่คืออยู่นำคอมนะก็อยากใส่ให้อยู่เด้เออๆใส่เออได้อยู่ได้อยู่ใส่ให้แล้วใส่ให้แล้ว <laughs> คันผู้ใดบ่ทันได้ก็ทักท้วงเอาเด้อทักท้วงเอาเด้อทักท้วงเด้อเป็ดสิใส่ให้เด้อ โอเคเนาะสุดแต่ใจจะไขว่คว้าสวัสดีครับว่าซั่นนี่จากพี่มูลเนาะ พี่มูลเป็นแนวใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่ ไอ้ลิงโทนก็สำบายดีมังมูลครับว่าซั่นนี่โอ้ แสดงว่าเพิ่นรู้จักกันตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวสิใส่ขาตั้งกล้องก่อนสะเทือนได้เล็กน้อยเนาะ ฮัลโหลได้ยินบ่ได้ยินบ่ มาเดี๋ยวอันใส่ให้เด้อเนาะน้อง น้องที สวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเนาะ อากาศกำลังดีเนาะสวัสดีครับพี่มูลเนาะพี่มูล Channel ก็ว่าอ่าลิงโทนคนบ้านนาสวัสดีครับเนาะยายจ๋าส่งพลังบวกก็ให้หัวใจมา ไวไฟ มาแอบๆสวัสดีค่ะยายจ๋าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อเนาะ อืม เอาหน้าเจ้ามาเบิ่งแหน่สาวเป็ดอีอีว่าซั่นเด้โอ้ย <laughs> ยังสิเบิ่งหน้าอยู่วะนี่ <laughs> โอ้ <laughs> มามาสิชวนกินเป๊ปซี่นี่นะตำบักหุ่งขนสัมภาระมาเนาะ ขนสัมภาระมาทงไฮ่ทงนาพี่นะว่าสิมาตำบักหุ่งกินได้นี่ <laughs> อย่าลืมตอกบัตรให้เด้อ ยายจ๋านอกจากสุดแต่ใจจะคอยคว้าน้องนภัสกับยายจ๋าไหว้ค่ะไหว้ค่ะว่าซั่นเด้ อันเบิ่งสิเบิ่งบ่หน้านี่นะเต็มจอแล้วแหล้วนี่ <laughs> เพราะว่าอันเตรียมของเนาะสิมาตำบักหุ่งเบิ่งเด้อเด้พาเข้าก็เอามาแล้วรถก็อยู่นี่แล้วเนาะ เข้าของก็เอามาเรียบร้อยแล้วอยู่นี่แหละ เดี๋ยวนี้แหละหน้าน่ะอ้ายลิงเจ้าว่าหน้างามอยู่ไสหน้าก็ขี้ร้ายคือเก่านี่แหละเนาะ คันงามก็เอ่อ มีคู่นำเพิ่นตัว <laughs> เอาเบิ่งธรรมชาติดีกว่าอย่าสู่เบิ่งเท่าคนนี่นะเนาะ มันเบิ่งธรรมชาติยังงามก่อน <laughs> เอาค่อยสิไปลักเอารถเจ้าว่าซั่นนี่มาโลดมานักโลดสวัสดีค่ะน้องวุ้นเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อมาให้กำลังใจเป็ด อย่ามาลักเด้อรถข่อยนะอ้ายอั่นลิงข่อยบ่มีรถขี่เด้อข่อยได้ย่างเมือข่อยให้แท้ๆเด้ พี่มูลก็ให้อันสติกเกอร์มาเนาะให้หัวใจพลังบวกๆมาเนาะ ส่งมาเด้อข้อความเด้อเม้นมาเม้นมาสิใส่ประแจให้เนาะคันว่าผู้ใดบ่ทันได้ประแจ สวัสดีครับพี่หมวยเนาะน้องวุ้นเป็นพี่หมวยเนาะเป็นสิฮ้องพี่หมวยเอาเด้อบาดนี้นะเนาะ สุดใจจะไขว่คว้าเนาะสาวนงนภัส Channel เนาะนงนภัสเนาะนงนภัส Channel ก็ให้หัวใจบวกๆมาเนาะขอบคุณหลายๆเพื่อน อันนี้มันเขาเจ้าเกี่ยวไปในแล้วเข้านี่นะเนาะยังโตบ่ทันได้เกี่ยวกับเรื่องๆอยู่หั่นแหละเขาเจ้าเฮ็ดเป็นข้าวแนวพันธุ์เด้อันนี้ เห็นเขาเจ้ามาตัดข้าวป่นอยู่ มาซอกอ่าหากินน้ำทงนี่แหละ <laughs> บรรยากาศบ่หยังซั้นโอ๊ยทุกทางนอนเนาะคันมีหมู่เนาะมานั่งลิ้นกินนั่นนี่ซุมกันคือสิคักแท้เว้ยอยู่นี่นะอากาศดีเดะทุกท่านอากาศดีอีหลีเย็นๆฮ่มอีกมีฮ่มอีก ให้น้ำมาสองแก้วพี่มนต์ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆเด้ออันคันมีหมู่มาก็คักอยู่ดอกมานั่งกินข้าวนั่นนี่ซุมกันเนาะอย่าอันแม่นหยังบ่ย้านหวาอยู่คนเดียวสาวเป็ดว่าซั่นนี่ก็ย้านอยู่หั้นแหละจักสิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะก็มีคนอยู่เต็มอยู่ทุ่งนาแถวบ้านไทบ้านเดียวกัน ลืมเอามีดมาอ้ายเอามีดมาปาดบักนาวตำบักหุ่งจั่งแม่นคัก <laughs> โจรระวังโจร น่าจะบ่เป็นหยังดอกแถวบ้านนี่ไทบ้านคนกันเอง มาปกป้องคุ้มครองน้องแหน่ซั้นน่ะคันเป็นห่วงน้องก็ได้ <laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อสุดที่ใจก็ให้หัวใจบวกๆมาเนาะขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อเนาะคันว่าแบตเตอรี่โอเคนี่ก็อยากไล่โดนๆอยู่ฮ่าๆย้านสิเอามีดปาดมีดย้าน <laughs> เอามีดมาบัดนี้ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมก่อนเนาะทางนี้ตัวตู่เมื่อกี้นี่งามกว่าเนาะจะมีภูเขาแม่นบ่เด้เนาะท้องฟ้าก็สิประมาณนี้เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะพาดมาเด้อพาดเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำกันอ้ายลิงเนาะทุกท่านมากินน้ำกันเด้อขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเป็ดกาบเนาะขอบคุณหลายๆโอ้ทางนั้นมีนกแน่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้เบิ่งอันรถมอเตอร์ไซค์รถประจำตำแหน่งก็อยู่นี่แหละเห็นบ่นกนะเห็นอยู่ว่ะโอ้ยไกลโพดเนาะบินไปพุ่นละเด้ๆๆๆๆไกลอยู่ไกลอยู่มันบินไปละเข้าหังละติท้องฟ้าวันนี้เป็นประมาณนี้แหละเนาะท้องฟ้าเสียงนกได้ยินบ่ขอบคุณท่านผู้ชมสามล้านดวงใจเนาะที่ยังอยู่นำกันในตอนนี้เด้เจ้าอยู่เมืองใดแขวของแขวงเวียงจันทน์น้องอยู่เมืองไซธานีวิลเมืองไซธานีน่ะอ้ายลิงเมืองไซธานี เอาภาพบรรยากาศเอาเนาะ ว่าสิ แปลงขาตั้งกล้องก่อน อ้ายเด้อยู่เมืองใดอยู่สวรรณเขตนะเกี่ยวข้าวละบ่ ภาพชัดเจนบ่ภาพแจ้งอยู่อ่ะ ไอ้ลิงพัด ภาพแจ้งบ่ภาพเป็นแนวใด ได้ว่าโอ้ยมือบังกล้อง ได้ยินเสียงคนบ่รถตอกๆพุ่นเขาเจ้าขนเข้าไปเต็มเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็ดสิ เห็นบ่ เมืองไซภูทองเด้อว่าซั่นนี่ ไปลักเกี่ยวข้าวบ่ครับระวังคนจับเด้อ <laughs> ไอ้มูล <laughs> บ่เด้เด้ ภาพชัดเจนดีเด้เด้เห็นบ่เขาเจ้าขนเอาเข้าเมื่อเฮือนน่ะนะ สิเป็นแนวพันธุ์เขาบ่แนวเอาไว้เฮ็ดแนวที่บ่จังบ่เอารถปั่นเนาะสิเอามือตีเอาติ สุดที่ใจก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณนะคะนงนภัส Channel เนาะ สุดที่ใจจะไขว่คว้าก็คือนงนภัสนั่นเองเนาะบ้านนี้เพิ่นก็เป็นบ้านของเพิ่นอีกหลังนึงจากนงนภัสเนาะ คันผู้ใดบ่ทันเป็นเพื่อนหรือว่าจับไม้จับมือก็ไปทักทายหากันเด้อเนาะทุกท่านอยู่ในนี่เนาะที่เข้ามานี่เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เป็ดแด่เนาะ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเห็นบ่รถตอกๆอยากซูโอ้ยลืมซูมไปให้เบิ่ง ไปไกลละซูมได้บ่พูนไปพุ่นละตอกๆเด้ตอกๆๆๆๆไปพุ่นละ แก่เข้าเมืองเฮือนแล้ว กลับคืน แดดกำลังมาแดดกำลังมา พุ่น งามอีหลีข้าวปีเขาเจ้าได้นี่ข้าวข้าวเจ้าหอมมะลิงาม บ้านเพิ่นแม่นหยังก็บ้านเพิ่นบ้านนี่ใส่ใส่สัน ฮะใส่สันดีครับ อีอีสาวพัดว่าซั่นนี่ แม่นอีหยังน้อ <laughs> เป็ดอ่านบ่ได้ความหมายซะบ่จัก พุ่นเขาเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่พูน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  จักหน่อยเป็ดสิอ่า สิเซาสิลงแล้วได้นี่เพราะว่าสิยันมันค่ำสิตำหมักหุ่งกิน <laughs> ได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็เลยต้องตำ เห็นคนเกี่ยวข้าวอยู่อยู่พุ่นน่ะ หน่อยหนึ่งก่อนเนาะ เด้ จักแม่นเกี่ยวข้าวบ่หรือว่าเพิ่นมาหาปลา กระโปรงขาดเฮ้ย <laughs> เป็นหยังคือว่ากระโปรงขาดหั้นนะ โอ้ <laughs> บ่แม่นสาวกระโปรงเหียนบ่เนาะ มื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ ไปฮอดโรงเรียนบ่น้อ <laughs> บรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆเนาะฮ่าๆพัดรู้ตัวปุ้ย <laughs> อากาศดี อากาศดี ลมเริ่มหนาวแล้วเนาะ เริ่ม เริ่มมีลมเย็นๆมาแล้วเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ เดือนสิบเอ็ดแล้ว กระต่อเฟือง ขอบคุณเด้อพี่มูลเด้อ ขอบคุณเด้ออ้ายลิงโทนเด้อเนาะ แอบแอบเพิ่นว่านะให้หัวใจมาแอบแอบอยู่เนาะ ไอ้ลิงโทนคนบ้านนาก็ว่าเฮ็ดอุ้ยลุยเลยผัด <laughs> เป็นตะคั่นว่าติ <laughs> โอ้ยเนาะจักเว้าหยังบุนี่ <laughs> ใส่ยาวบ่ได้อึดอัดว่าซั่นโอ้ยจากสุดใจใจจะค่อยความว่าใส่ยาวบ่ได้อึดอัดว่าซั่นอ้ายเจ้าฟังเอาเด้อน้องสาวเจ้า <laughs> ว่าซั่นนี่ <laughs> ว่าซั่นนี่โอ้ยโอ้สบายดีไอ้ตั้มเนาะไอ้ตั้มสุดหล่อมาแล้วเนาะสวัสดีครับ P.Pett ว่าซั่นนี่น้องอ่าสุดใจใจจะค่อยว่าไอ้ลิงว่าซั่นนี่สาวพาดว่าซั่นจากอ่าอีสานแบบบ้านๆเนาะลิงโทนคนบ้านนา Channel ก็ว่าเอ้าปาดเย็นตีว่าซั่นนี่ฮ่าๆๆสุดใจใจจะค่อยๆก็ไอ้ตั้มดีจ้าไอ้ตั้มจ๋าว่าซั่นนี่ไหว้นะคะจุ๊บๆค่ะเพิ่นว่าซั่นเด้เนาะไอ้ลิงโทนไหว้ครับสวัสดีครับจากอีสานแบบบ้านๆเนาะบ่าวตั้มเนาะไอ้ตั้มนั่นเองสิย่างพาไปเบิ่งข้าวบ่เนาะเกิบข่อยปลดไว้ใส่เหงาไปเหงาไปเพิ่นว่าเหงาสบายดีอีสานแบบบ้านๆจากไอ้ลิงโทนคนบ้านนา Channel เนาะเกิบกับบ่ใส่ไอ้ลิงข่อยปลดเกิบเลยย่างนำนี่ P.Pett ใกล้ละตี้ว่าซั่นนี่ใกล้ใกล้อยู่แต่บ่ใกล้ปานใด <laughs> อีกนิดเนาะอีกก็อีกหลายอยู่หั้นแหละเนาะแต่ว่าก็ใกล้แล้วเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเนาะเห็นแบบนี้คิดฮอดบ้านแท้ว่าซั่นเดะเห็นบ่ไปอยู่ในเมืองละอยู่ไสเฮาก็บ่ลืมบ้านเฮาดอกคิดฮอดบ้านเฮาคือเก่าเนาะแม่นบ่เดะเบิ่งแม่ความตั้งใจขนสัมภาระมาสิมาตำบักหุ่งได้นะตำเนาะตำหมากสว่าง <laughs> ยากแล้วสาวเป็ดตำหมากสว่างตำบักหุ่งไหมขนสัมภาระมาถ่ายคอกถ่ายคลิปอยู่ทงไร่ทงนาเนาะทานปลาทูก็สิเห็นใจอยู่บ่เนาะสร้างความงามคุณงามความดีเนาะก็เห็นมกเห็นใจกันแน่เนาะ <laughs> มาตำอยู่ทุ่งนาพี่เจ้าหน่อยเพิ่นก็ว่ากินอยู่เฮือนดีบ่มักเนาะมักมัดลำบากแท้เนาะ <laughs> มาเอาบรรยากาศเด้เนาะเหงาไปเหงาไปเอาบรรยากาศดีๆทุ่งไร่ทุ่งนาไอลิงโทนคนบ้านนา Channel ก็ให้น้ำมามีมาเนาะแอบๆเด้อเพิ่นว่า เนาะ มาเอาบรรยากาศอยู่นี่มันจะเงียบสงบอยู่ คันว่าอยู่เฮือนเนาะกะธรรมชาติแบบอยู่สวนอยู่เฮือนแต่ว่าเสียงเป็ดเสียงไก่เนาะ กะดังอยู่เด้เนาะ <laughs> มาจมอยู่นาพี่แหละ <laughs> สุดแต่ใจจะค่อยข้อ Channel กะหัวใจบวกๆมาพัดมาแม่มากินตำบักหุ่งเป็นหมู่เด้อดู มาลิ้นบ้านเฮาแน่แม่ คนโอ้ยข้าวเหลืองอยู่เด้นี่งามงามได้ข้าว หอมมะลิ วางมือมาเก็บมางมป่านะยังเขียวๆอยู่มื้อนี้เหลืองแล้วเด้นี่ บ่แม่นสิเป็นเกลียวแล้วบ่นี่ คันอยู่ใกล้ๆสิไปเป็นอันหยังก็อันองครักษ์เด้อเป็ดน้อยว่าซั่นเด้โอ้ยแท้ว่าอ้าย โดยโดยโดยขอบใจหลายๆอ้ายลิง เป็นองครักษ์ให้น้องพุ่นน่ะ ยาวไปยาวไปอีสานแบบบ้านๆเนาะจากอันอ้ายตั้มเนาะ ลมเริ่มพัดวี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 เนาะลมเย็นๆมาละ คานเปิดแม่นหยังคันด่านเปิดจะไปอยู่สักเดือนหนึ่งว่าสิมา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  มาอยู่น้ำแน่มาลิ้นน้ำแน่บ้านนอกบ้านนาสิพาเที่ยวดอกอยู่เวียงจันทน์นี่ สิพาไปดอกขี่รถจักรหั้นแหละ รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> สิพาเลาะพาลุย สิพาไปลิ้นวังเวียงนำวังเวียงก็งามเด้ ไปก่อนนะครับผมว่าซั่นเด้ค่ะขอบคุณค่ะพี่มูล เนาะแล้วเป็ดจะไปเล่นไปเยี่ยมเด้อดนแล้วเป็ดบ่ได้เข้าไปบ้านอ้ายเนาะ สวัสดีทุกท่านครับผมเนาะอ้ายมูลเพิ่นก็สิขอตัวแล้วบ๊ายบายเนาะอีสานไปบ้านๆว่าคิดฮอดสมัยเป็นเด็กเด้แล่นว่าวว่าซั่นเด้ สู้ๆเด้อจากพี่มูลเนาะหัวใจ Wi-Fi บวกๆมาให้ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้ออวยพรให้อ้ายมีความสุขหลายๆเด้อเนาะ ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายลิงโทนก็ว่าไปนำวังเวียงน่ะไปเทื่อหนึ่งว่าซั่น พี่ตั้มก็ยาวไปยาวไปเนาะ วังเวียงก็ อากาศดีแหละแต่ว่าเขาเจ้าก็สร้างนั้นสร้างนี้หลายแล้วเด้ มีทางด่วนไปแล้วสบาย โอ้ฟ้าบดละละแสงมันบ่โอเคปานใดเนาะ เด้มันบ่มีแดดละมันจากมืดละ อีกสองนาทีสิลงเนาะอีกสองนาทีให้ได้ซะเอานาทีซะ พี่สวัยเป็ดกาบกาบสบายดีเอาป้าแจบ่อ้ายสวัสดีค่ะสบายดีอ้ายสวัย อ้ายมูนก็หัวใจบวกๆโอ้ยคนบ้านเดียวกันได้นะอุบลคือกันนะหั่นกับอ้ายสวัยน่ะอ้ายมน สิไปขี่รถจักรนำเด้ออีอีว่าซั่นจากอ้ายลิงโทนคนบ้านนา Channel <laughs> โดยมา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 ขับรถจักร ให้น้องก็ได้ ฟ้าบดแล้วเริ่มเริ่มอันนั้นแล้วนี่นะเริ่มแสงหายละสบายดีบ่าวสวัยครับว่าซั่นนี่จากอ้ายลิงโทนคนบ้านนา Channel เนาะย่างเนาะภาพโอเคอยู่หวาบอกน้องแหน่เด้อภาพบ่แจ้งบ่หยังก็ได้บอกน้องแหน่พามาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเก็บไว้เนาะพี่มูนก็ให้สติกเกอร์มาสู้ๆเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออวยพรให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเนาะอวยพรให้ทุกท่านที่มาให้กำลังใจเป็ดในมื้อนี้เนาะให้มีความสุขหลายๆ มีสุขภาพแข็งแรงป้าแจบ่เอาเด้อจ้าเครื่องมือวัดแงะว่าซั่นอุ้ยสาวสุดแต่ใจน้องนภัสเนาะเพิ่นก็วางกระตามาไปเยี่ยมเพิ่นเด้อหยอดกระปุกกะเอยซอยกันเนาะลิงโทนสวัสดีครับจากพี่สวัยเนาะไปลิ้นบ้านสาวนงนภัสแน่เด้ออ้ายอ้ายฟ้าก็เริ่มบดแล้วมันก็บ่มีแสงได้พามาเบิ่งต้นข้าวงามบ่ข้าวอันเด้ข้าวเจ้านะพู้นเห็นเขาเจ้าอั่นใส่กุบตัดคือสิแม่นตัดข้าวป่นเพราะว่าเขาเจ้าขายเป็นข้าวแนวพันธุ์อันนี้ขายเป็นข้าวแนวพันธุ์เครื่องมืองัดแงะย้านเอาไปงัดบ้านอื่นเพิ่นว่าซั่นโอ้แม่นหวะโดยโดยน้องก็ใส่ตอนขึ้นไลฟ์แล้วลงน้องก็เอาออกให้แล้วนี่ข้าวงามบ่เบิ่งใกล้ๆโทรศัพท์เริ่มร้อนหลายละเป็ดขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยเด้อเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเป็ดเนาะโอ้มืดเนาะเอาลงแบบนี้ละมืดเนาะโดยเป็ดขอบใจทุกกำลังใจหลายๆเนาะที่มาเอ่อส่งกำลังใจให้เป็ดเนาะในมื้อนี้เนาะเป็ดขออวยพรให้ทุกท่านเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะแต้มไปขึ้นฮ้านก่อนเด้อจ้าแป๊บหนึ่งว่าซั่นนี่โดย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 ขอบคุณหลายๆพี่สวัยขอบคุณหลายๆเนาะน้องอยู่ทุ่งนาว่าสิมาตำส้มกินอยู่ทุ่งนาไปเยี่ยมบ้านอ้ายสวัยเด้อคันผู้ใดอั่นว่างอยู่ตอนนี้ก็ไปให้กำลังใจพระอ้ายเพิ่นแหน่เนาะ แสงเริ่มมืดแล้วโอ้เสียงเด็กน้อยสิเป็นหยังบ่น้อนี่เนาะเด็กน้อยใหญ่นี่นั่นแหละเขาเจ้ามักมางมปลาเสียงดังหลายเสียงบ้านนอกเนาะเสียงธรรมชาติก็สิเป็นประมาณนี้แหละเนาะเด็กน้อยเขาเจ้าก็มาสะปลาคือสมัยเราเป็นเด็กน้อยหั้นแหละเนาะซอกงมปลาสะปลาแม่นบ่ท่านทุกท่านเคยไปบ่ตอนยังน้อยเคยบ่ว่าพาชวนกันไปสะปลาบ่เนาะไปซอกกินหมากสีดาเนาะตอนยังน้อยเนาะเป็นหมู่เป็นหยังหั้นนะชวนกันไปขึ้นหมากไม้หมากเอยไปหาหน่อไปซิดเบ็ดเนาะฮอดยามเกี่ยวข้าวแบบนี้ก็พากันไปสะปลาแม่นบ่ย่างย่างย่างเอาพี่พัชชาเนาะสวัสดีจ้าน้องเป็ดสวัสดีค่ะพี่พัชชาเนาะสวัสดีรอบบ้านด้วยนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะพี่พัชชาเป็ดขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามาให้กำลังใจเป็ดเด้อพามาชมบรรยากาศทุ่งนามื้อนี้มาไล่ของ YouTube เนาะโดยเอาแล้วเนาะสำหรับอันมื้อนี้เนาะเป็ดก็ว่าสิขออนุญาตลงแล้วแหละเนาะเพราะว่าโทรศัพท์มันคือร้อนๆแนวใดบ่แหละอืมขออวยพรให้ทุกท่านเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเป็ดเป็ดก็มีแต่คำอวยพรและคำขอบคุณเนาะขอบคุณมากๆเด้อเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณเด้อพัดเด้อพัดเฮาสิลงแล้วแหละพัดเอ้ยโทรศัพท์เฮาฮ้อนแฮงนะอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะมีความสุขหลายๆเนาะอืมจ้าว่าซั่นเด้ <laughs> โดยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะไปลงไปไปคลิปว่าซั่นอ๋อไปเฮ็ดโดยโดยโดยไปถ่ายคลิปโดยขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจเด้อขอบคุณนะพัดนะน้องนภัส Channel เนาะไปให้กำลังใจมันสิค่ำว่าซั่นโดยโดยโดยขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตของทุกท่านนั่นแหละเนาะให้ได้รับความสุขหลายๆเนาะขอบคุณมากนะน้องนภัส Channel เนาะเป็นหมู่ที่ดีเนาะแสงบ่มีแม่นละค่ำมืดแล้วนะ โดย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 บ๊ายบายบ๊ายบายลงละลงละ save ละ save ละเดี๋ยวมันสิมีปัญหาอีกคือตอนนั้นเองเนาะบ๊ายบายเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยเนาะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อมาแล้วอย่าลืมตอกบัตรให้แน่เนาะสำหรับไลฟ์นี้ก็บ๊ายบายเนาะขอให้ท่านมีแต่ความสุขสมหวังทุกประการเนาะโอ้ยเสียงเด็กน้อยคือดังคักแท้เนาะ <laughs> พัดเซฟบ่เป็นพัด <laughs> พี่หมอบ้านนาสวัสดีค่ะพี่หมอ ขอบคุณเด้อพี่หมอเด้อเป็ดสิลงแล้วโทรศัพท์เป็ดฮ้อนแล้วพัดออกแนวใดพัดเอ้ยอยู่บ่ <laughs> ซอกหาบอนบันทึกบ่เห็น <laughs> พัด <laughs> กดกากบาทอ๋อโดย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 ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆกดแล้วนะโอเคเนาะพี่หมอบ้านนาพามวลขอบคุณค่ะพี่หมอมาให้กำลังใจน้องๆเนาะสู้ๆให้หัวใจบวกๆมาเดี๋ยวกดก่อนเดี๋ยวสิมืดกว่านี้อีกเนาะเดท้องฟ้าพี่โอปอกินแรกเนาะสบายดีสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเนาะมาให้กำลังใจเป็ดกดไลค์ให้เป็ดได้เด้อเพื่อมีกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะลงแล้วโทรศัพท์ฮ้อนหลายบ๊ายบายขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังทุกประการร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ๊ายบายแล้วเด้อ